เข้าก็เข้าหลุดก็คือหลุดนะครับไม่มีแบบเลขฟงเลขฝันเพราะไม่ฝัน ฝันไปแล้วนะฝันรอบเดียวนะครับคนเราฝันแค่รอบเดียวไม่ฝันหลายรอบนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดแขวะไม่ได้พูดกระแสใครทั้งสิ้นนะครับแต่คือฝันฝันรอบเดียวผมบอกไปแล้วเลขฝันผมห้าแปดนะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็บอกให้มาซื้อฮานอยก็แตกสามตัวไปแล้วนะครับแต่ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าเอาไปซื้อเอาไปซื้อรัฐบาลนะครับแล้วก็ลิงก์อยู่ข้างล่างวันนี้นะไปซื้อได้เลยในเลขยังไม่ค่อยอั้นนะครับรีบจัดเลยนะครับ บ้าน พยัคฆ์นะครับเนี่ย พยัคฆ์เจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าสมัครได้เลยนะครับ พยัคฆ์เจ็ดแปดเก้านะครับ ใช่ไหมเออเจ็ดแปดเก้านะครับ ฝันรอบเดียวครับห้าแปดครับผมฝันแค่รอบเดียวไม่ฝันหลายรอบนะครับเพราะว่า คนมันไม่ฝันหลายรอบหรอกถ้าฝันหลายรอบแสดงว่าฝันทิพย์ <laughs> เออขออภัยนะพูดจาแบบตรงๆนะเพราะว่าคนเราฝันฝันก็ฝันแค่รอบเดียวนะไม่ได้ฝันหลายรอบก็เหมือนที่บอกแหละว่าฝันก็คือฝันเห็นห้าแปดนะครับแล้วปู่ก็มาย้ำแล้วก็เป็นเรื่องจริงไม่ได้ไม่ได้มาแบบเล่าความเท็จเห็นปะถ้ามาเล่าความเท็จนะบอกเลยมันไม่ออกหรอกจริงๆแต่เนี่ยคือเรื่องจริงมาแบ่งปันกันเห็นไหม อ่ะผมพูดผมได้พูดจริงไหมผมไลฟ์แต่เช้าเลยนะผมไลฟ์บอกว่าเนี่ยมาย้ำเลขฝันนะปู่บอกว่ามาบอกว่าให้ซื้อนะลูกให้ซื้อนะลูกอย่าลืมซื้อก็คือเลขแปดห้าแล้วก็ศูนย์แปดห้าแล้วผมบอกว่า เมื่อวันเมื่อวานถูกไหมเออเมื่อวานตอนเช้าอยู่ที่นู่นอยุธยาแล้วผมก็บอกว่า เนี่ย วันนี้ทำไมผมเหนื่อยแต่เช้าเลขผมจะแตกสามตัวหรือเปล่าป้าป้าแม่แม่พี่พี่ผมบอกแบบเนี้ย เหนื่อยเหนื่อยจริงพอฝันแล้วมันก็เหนื่อยเลยแล้วผมก็ว่ามันจะแตกสามตัวไหมครับแล้วมันก็แตกสามตัวจริงๆมันแตกน้อยพิเศษแล้วทีเนี้ยก็เลยมาย้ำฝันให้ว่าแปดห้าศูนย์แปดห้าก็เลยบอกว่าให้เอามาซื้อ นอยวันนี้ก่อนก็ได้แล้วก็พอไลฟ์นอยก็เอาบอกก็บอกอีกแล้วก็มา ถ้าฝันทิพย์นะบอกเลยไม่มาหรอกเพราะมันคือเรื่องจริงก็เลยเอามาบอกต่อกันแล้วพวกพี่ก็รู้ว่าเลขนิมิต ผมอ่ะมันมาตลอดแต่คือสองพระเนี่ยคือผมไม่ได้สวดมนต์ผมไม่นั่งสมาธิไม่เห็นเลขนิมิตแต่เห็นเลขเลขฝันเพราะว่างูตัดหน้า ก่อนบุญกฐินวันที่ยี่สิบสองจะกลับที่พักแล้วงูตัดหน้านะครับงูมันตัดหน้ารถแล้วผมก็และทุกคนว่ามีจะมีโชคใหญ่พรุ่งนี้อาจจะมีอาจจะแตกสามตัวก็ได้ไม่รู้ไม่มีใครรู้นะครับ มันอยู่ที่ดวงบุญบารมีที่เราทำมา แล้วทีเนี้ย พอกลับไปอ่ะก็ไปก็สังสรรค์กินหมูกระทะเสร็จไปนอนเหตุฝันเลยว่ามาบอกห้าแปดก็เลยตัดสินใจบุญบุญกฐินวันที่ยี่สิบสามพอเสร็จจากบุญกฐินก็ไปพักอยู่ที่ รีสอร์ทอยู่ตรงทางขึ้นป่าหินงามแล้วก็พูดกับ ก็ไม่ได้พูดอะคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ย เราจะปล่อยรัฐบาลวันนี้ดีไหมเพราะว่ามันเราฝันเราก็เลยตัดสินใจทำเลขไว้เลยปุ๊บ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 แล้วเราก็ตัดสินใจไลฟ์แต่วันนั้นเราปล่อยเม็ดเดียวก็คือห้าศูนย์เจ็ดเชื่อไหมปล่อยได้ไม่เกินห้านาทีเลขอั้น วันนั้นคือเลขอั้นไปเลย แล้วก็บอกด้วยว่าห้าแปดคือเลขฝัน แล้วก็บอกว่าชอบศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองห้าบอกเลยว่าวัดใจเลยว่านี่มีแค่หกหางไม่ต้องเอาเยอะ แล้วก็ยังบอกว่าเลขเลขบุญกฐินนะอย่าอย่าอย่าลืมนะเลขบุญกฐินก็คือ สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาทแต่เลขบุญกฐินเนี่ยแล้วแต่ใครจะเอาไปเล่นหรือไม่เล่นแต่คือไม่อยากจะฟิกเดี๋ยวจะหาว่าเลขเยอะแต่ถ้าเอามาวินกันก็จะได้แค่ หนึ่งสี่หกเก้าก็จะได้แค่สี่ตัวก็จะบวกก็วินกันก็จะได้หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่หกสี่เก้าแล้วก็หกเก้าได้แค่นี้ถ้าติดเบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งสี่สี่หกหกเก้าเก้าแต่คือไม่เน้นเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าเยอะ ก็คือเอาแค่หกตัวบอกแล้ววัดใจแล้วก็กลับมาบอกว่าจะจุดธูปให้อ่ะเตรียมตัว ถ้าทุกคุณถ้าใครเป็น เอฟ ซี ผมอ่ะคุณจะรู้ว่าเลขผมอ่ะเข้าตลอดไม่ว่าเลขนิมิตแต่บางคนหาว่าเราเพ้อเจ้อ เหมือนใน YouTube แบบเนี้ยก็ว่าผมเพ้อเจ้อก็แล้วแต่ห้ามความคิดไม่ได้หาว่าเราเพ้อเจ้อหาว่าบอกไปเถอะว่าฝันก็ฝันไม่ต้องนิมิตก็ผมนั่งสมาธิจริงอ่ะ ไม่เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวถูกก็เลี้ยงไงเออเดี๋ยวถูกก็ให้ตังค์ไม่ใช่เลี้ยงพูดผิด
อย่าไปปลดหนี้
อุ้ยเลขสวย ใครอยากดูเลขแล้วกดหัวใจมารัวๆ ใครอยากรู้กดหัวใจมารัวๆผมเห็นอยู่คนผมเห็นคนเดียวตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะแต่บอกก่อนว่าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เลขสวยมากซื้อเลยตัวละห้าร้อยจัดก่อนนี่ปิด เดี๋ยวปิดชัวร์แต่ไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกแต่มันแล้วพี่เห็นแล้วพี่จะขนลุกผมบอกพี่เลยอ่ะผมให้ดูเลยนะ หนึ่งสองพันหกร้อยคนดูแม่แม่คนไหนพี่ๆคนไหนจะไปใส่ YouTube ใส่ด้วยนี่คือสุดท้ายแล้วแล้วบอกเลยว่ามันตรงกับเลขในชุดแล้วพี่เห็นแล้วพี่จะขนลุกผมไม่รู้ว่าจะออกไม่ออกผมไม่เป็นแค่แนวทางผู้ที่มีออมสินด้วยอย่าลืมสวัสดี สองพันเจ็ดร้อย คนดูแล้วเลขที่อยู่หน้าตรงหน้านี้ก็คือเลข ห้าเก้าแปดนะครับ ห้าเก้าแปดนะครับมีห้าแปดจริงๆนะครับเป็นเลขที่ผมเห็นแล้วผมฝันนะครับห้าเก้าแปดนะครับเป็นเลขกันได้ห้าหกแปดนะครับ ไปจัดครับลิงก์อยู่ข้างล่างยังไม่อั้นรีบไปซื้อเลขนี้ปิดแน่นอนผมไม่รู้ว่ามาหรือไม่มานะครับห้าเก้าแปดนะครับ แล้วมีห้าแปดผมด้วยเอาสิ แล้วพี่ตัดเล่นเอานะแปดห้าเก้าห้าแปดเก้าแปดนะครับแต่ถ้าเล่นหวยออมสินไม่ได้ไอ้เล่นหวยไทยไม่ได้เล่นออมสินเลย มาแน่เลยผมว่าแต่จะออกตัวไหน ห้าแปดถ้าห้าแปดมานะเอาเถอะรวยรวยกรี๊ดเลยแหละ ไหนใครขนลุกบ้างใครเห็นใครเห็นแล้วใครขนลุกบ้าง ผมบอกแล้วว่า ตรงจริงๆด้วยห้าแปดเป็นเลขที่ผมเห็น รีบไปซื้อนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างผมปักให้แม่ๆแล้ว เลขสวยนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะมาไม่มา อาจจะมาก็ได้หรือไม่มาก็ได้นะครับ โอ้โห บอกแล้วขนลุก ขนลุกตรงไหนรู้ไหมขนลุกตรงที่มีห้าแปดตรงกับผมมันแหละ เป็นเลขที่อยู่ในชุดด้วย แล้วเป็นเลขที่ผมฝันด้วยแล้วเป็นเลขที่ผมโพสให้พี่หน้าเพจด้วยเม็ดเดียวห้าแปดแต่ผมไม่รู้ว่ามาหรือไม่มาแต่ขนลุก แต่คิดว่าต้องมีเนี่ยห้าแปดเนี่ยแล้ววันนั้นเขียนให้ว่าเป็นเลขฝันศูนย์ห้าแปด แปดห้าห้าแปดเม็ดเดียว แล้วถ้าออกจริงๆนะเอาเถอะบันเทิง เพจจะกลับมาปังกว่าเดิมอีก อืม ห้าแปดเม็ดเดียวศูนย์ห้าแปด ศูนย์แปดห้าปังปังไม่ตามใครเพราะคิดไว้ก่อน ลิงก์อยู่ข้างล่างไปซื้อ รีบไปซื้อรีบไปแทงรีบไปจัดก่อนที่แม่แม่จะซื้อไม่ได้ ซื้อได้ไหม ลิงก์ข้างล่าง ปังแหง ถ้าออกนะ กราบเลยจริงๆ เพราะเป็นเลขที่ผมฝัน ตอนนี้กำลังซื้อ ตัดเล่นด้วยนะครับแม่แม่ห้าเก้าห้าแปดนะครับห้าเก้าห้าแปดนะครับแล้วก็เก้าแปดนะครับเป็นตัวเน้นจะเล่นตัวละร้อยสองร้อยจัดไปนะครับ เงินไม่พอเนี่ยต้องเติมใหม่ ถ้าออกมันนะ แบบ คือแบบสุดอะนะครับแล้วตรงกับเลขธูปก็คือห้าแปดนะครับ ส่วนอันนี้คือออมสินนะครับออมสินงวดนี้ให้เด่นศูนย์กับห้าก็ฟันศูนย์นะครับศูนย์ห้า ศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งนะครับห้าสามแล้วก็ห้าสี่นะครับเม็ดเดียวให้ศูนย์แปดห้าครับ ให้ศูนย์แปดห้าครับให้ตัวเดียวกับ ให้ตัวเดียวกับเลขที่เห็นเลยนะครับกับรัฐบาลเลยนะครับศูนย์แปดห้าอัดไปที่ห้าแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดเห็นไหม โอกาสจะมาออมสินก็ได้ แต่ถ้าเลขนี้ออกนะพรุ่งนี้เตรียมเฮ อะไรก็เกิดขึ้นได้หวยออกวันพระ